แสงจันทร์สีซีด สาดส่องลอดช่องหน้าต่างที่แตกหักของบ้านหลังใหญ่เก่าแก่ริมถนน ที่นี่คือบ้านที่ชาวบ้านร่ำลือว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่แถวนี้ใหม่ๆ ผมก็อดสงสัยไม่ได้กับความเงียบที่ปกคลุมรอบบ้านหลังนี้ ทุกครั้งที่ขับรถผ่าน ผมจะรู้สึกเหมือนมีบางอย่างจ้องมองมาจากความมืดในนั้น คืนนี้ผมตัดสินใจบ้าบิ่นเข้าไปพิสูจน์เรื่องราวที่ได้ยินมา ผมปลดล็อกประตูหน้าบ้านที่สนิมกินจนแทบไม่เหลือสภาพ แล้วก้าวเข้าไปในความมืดและความเย็นยะเยือกที่ปะทะใบหน้าทันที กลิ่นอับชื้นและฝุ่นคละคลุ้งไปทั่ว ผมเปิดไฟฉายส่องไปรอบๆ เฟอร์นิเจอร์เก่าๆที่ปกคลุมด้วยผ้าขาว ดูเหมือนเพิ่งถูกทิ้งร้างไปไม่นาน จู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบามาจากมุมห้อง เหมือนใครกำลังเรียกชื่อผม แต่พอหันไปก็ไม่มีอะไร ผมพยายามปลอบใจตัวเองว่าคงเป็นเสียงลมที่พัดผ่านช่องว่าง แต่แล้วผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากชั้นบน ผมค่อยๆชวนตัวเองให้เดินขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงเอียดอาดทุกย่างก้าว เมื่อไปถึงชั้นบน ผมพบกับห้องนอนห้องหนึ่งที่ปิดประตูอยู่ ผมผลักประตูเข้าไปอย่างช้าๆ แสงไฟฉายส่องไปยังเตียงนอนเก่าๆ ที่มีรอยเลือดแห้งกรังอยู่บนผ้าปูที่นอน ผมรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะแข็งตัว แล้วผมก็เห็นเงาตะคุ่มของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงหน้าต่าง มองออกไปข้างนอกเงียบๆ ผมไม่กล้าขยับตัว ราวกับมีอะไรบางอย่างตรึงผมไว้กับที่ จู่ๆ เธอก็หันหน้ามาหาผม ดวงตาของเธอเบิกกว้าง และเต็มด้วยความโกรธแค้น ผมเห็นรอยมีดกรีดเป็นทางยาวที่ลำคอของเธอ รอยเลือดที่แห้งกรางนั้นไม่ใช่ของคนอื่น แต่เป็นของเธอเอง เธอยกมือขึ้นชี้มาที่ผม พร้อมกับเสียงกระซิบที่เย็นยะเยือกกว่าครั้งไหนๆ แกมาอยู่ที่นี่แทนฉัน ผมรู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นจับคอผมไว้แน่น ผมพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีเสียงใดๆเล็ดลาดออกมาจากปากของผม สิ่งเดียวที่ผมรับรู้ได้ คือความหนาวเหน็บและความมืดที่กำลังกลืนกินผมไปทีละน้อย